สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหวยฮานอย สูตรเม็ดเดียว วันที่ 31 เดือน 5 ปี 68 นะครับผม เมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้ผมให้ 5 นะผมให้ 5 ผมเน้นปกติกับ VIP นะ เมื่อวานนี้ 5 มา 2 ฮานอยเป็นฮานอยพิเศษ เลขออกเหมือนกันเลย 2552 พิเศษก็ 25 VIP ก็ 52 นะ 5225 เนาะ ออกเหมือนกันเลย เลข 5 มา 2 ฮานอยอ่ะก็ ยินดีด้วยนะครับก็มาตามกันต่อนะครับนะสูตรนี้ก็เข้ามากี่งวดแล้ว3งวด 3 งวดติดแล้วเนาะ3 งวดติดแล้ววันนี้ก็ ขอให้มาอีกแล้วกัน3ฮานอยนะครับวันนี้ก็นี่เลย1ขอให้มี1มาแล้วกันวันนี้ก็จะมี 15 16 17 18 1 1 19มา1 13กัน12แล้วก็10ไม่มีแต่14กับ11วันนี้1แน่นอน สูตรนี้นะผมอยากให้สูตรนี้เข้าทุกวันจังเลย สูตรเม็ดเดียวเนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงให้เข้าทุกวัน อยากให้มาทุกวันจังเลย รอบที่เน้นนะครับก็จะเป็นพิเศษนะพิเศษ กับปกตินี่แหละ2ฮานอยนี่แหละขอให้มี1มา ตัวเน้นนะครับก็จะมี15 17 18 15 17 18แล้วก็19นะครับผม ตัวเน้น4หางเนาะ3ฮานอยวันนี้ก็ ขอให้มาขอให้มี จบไปแล้วครับผมสำหรับฮานอยสูตรเม็ดเดียว ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ